เตรียมความเชื่อก้าวสู่ระดับใหม่ ให้ข่าวประเสริฐกระจ่างในหัวใจ เพื่อจะได้เห็น สิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้คุณ เตรียมพบกับสัมมนากระจ่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ที่โรงแรมคริสตัลหาดใหญ่ เปิดรับลงทะเบียนแล้ววันนี้ สำรองที่นั่งเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท
Get ready for Radiate Seminar two thousand twenty-four on Saturday, May twenty-fifth at Crystal Hotel, Hat Yai. Registration is eight hundred ninety baht. Register today!